เรียนอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอดิจิทัลทางสุขภาพและสารสนเทศทางการพยาบาล Tele-nursing การผดุงครรภ์ค่ะ ที่มาและความสำคัญ สังคมไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมเมืองเพิ่มขึ้น ระบบสาธารณสุขจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่และความต้องการของประชาชน การพยาบาลทางไกลหรือ Tele-nursing เป็นอีกแนวทางสำคัญในการดูแลหญิงตั้งครรภ์ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงต่อภาวะแทรกซ้อนโรคต่างๆ เนื่องจากอุปสรรคในการเดินทางไปโรงพยาบาลทำให้หญิงตั้งครรภ์อาจไม่ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้ความรู้และคำปรึกษาผ่านระบบ Tele-nursing จึงช่วยให้พยาบาลสามารถติดตามสุขภาพของผู้ป่วยได้อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องที่บ้านได้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเสนอรูปแบบการให้บริการพยาบาลทางไกล ผ่านแอปพลิเคชัน Tele-nursing ในการดูแลหญิงตั้งครรภ์ 2. เพื่อสังเคราะห์องค์ความรู้ทางการพยาบาลจากข้อมูลสุขภาพที่เก็บรวบรวมด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนำไปสู่การพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยที่ทันสมัย การพยาบาลทางไกล หมายถึงการให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาเกี่ยวกับสุขอนามัย ภายใต้กรอบความรู้แห่งวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ โดยนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการให้บริการโดยการใช้ระบบทางไกล Tele-nursing การพยาบาลทางไกลสำหรับมารดาก่อนและหลังคลอด ช่วยติดตามดูแลสุขภาวะของแม่ระหว่างการตั้งครรภ์ การรับประทานอาหาร การบำรุงครรภ์ รวมถึงภาวะเสี่ยงต่างๆ ที่คุณแม่ต้องพึงระวังระหว่างการตั้งครรภ์ และหลังจากคลอดได้มีการให้คำแนะนำด้านการให้นมบุตรสำหรับมารดา การเตรียมความพร้อม 1. คัดกรองและให้คำแนะนำ โดยพยาบาลจะคัดเลือกหญิงตั้งครรภ์และให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับระบบ Tele-nursing รวมถึงช่องทางการสื่อสาร 2. เตรียมอุปกรณ์และลงทะเบียน โดยผู้ป่วยต้องเตรียมโทรศัพท์มือถือที่มีกล้อง ลำโพง และอินเทอร์เน็ตที่เสถียร จากนั้นทำการลงทะเบียนเข้าระบบ 3. ทดสอบระบบและนัดหมาย โดยก่อนถึงวันนัดหมาย พยาบาลจะประสานงานเพื่อทดสอบการเชื่อมต่อระบบต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าการให้คำปรึกษานั้นจะเป็นไปอย่างราบรื่น การให้การพยาบาล การแจ้งเตือนและการสื่อสาร เมื่อถึงเวลานัด ระบบจะแจ้งเตือนให้ผู้ป่วยเปิดแอปพลิเคชัน เพื่อรับการติดต่อจากพยาบาล การประเมินและให้คำแนะนำ พยาบาลจะประเมินสุขภาพผ่านระบบภาพและเสียง เช่น การซักถามอาการแพ้ท้องหรืออาการบวม และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลตนเองที่บ้าน การฝึกปฏิบัติและประเมินผล พยาบาลจะแนะนำวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง และให้ผู้ป่วยสาธิตย้อนกลับ เพื่อประเมินความเข้าใจและสร้างความมั่นใจในการดูแลตนเอง การดูแลต่อเนื่อง และการจัดการปัญหาฉุกเฉิน การติดตามผลอย่างต่อเนื่อง พยาบาลจะวางแผนการติดตามสุขภาพของแม่และลูกเป็นระยะ เช่น 1 3 หรือ 6 เดือนหลังคลอด ช่องทางติดต่อฉุกเฉิน ผู้ป่วยสามารถปรึกษาปัญหาเร่งด่วนผ่านช่องทางที่กำหนดไว้ หรือติดต่อสายด่วนในพื้นที่เพื่อขอความช่วยเหลือ การประสานงานกับทีมสุขภาพ หากพยาบาลพบว่าอาการของผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด จะมีการประสานงานกับโรงพยาบาลในพื้นที่ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง
ข้อจำกัดของ Tele-nursing ด้านเทคโนโลยีและสัญญาณ ด้านความปลอดภัยของข้อมูล ด้านการประเมินสุขภาพ ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยในอนาคต 1. เพิ่มประสิทธิภาพการดูแล ควรวิจัยเพื่อประเมินผลของการใช้ Tele-nursing ในการเพิ่มความรู้ 2. ขยายบทบาทในการดูแลภาวะเสี่ยงสูง ศึกษาบทบาทของ Tele-nursing ในการดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะเสี่ยงสูง เช่น เบาหวาน และความดันโลหิตสูง 3. พัฒนาระบบบูรณาการ พัฒนาระบบการประสานงานระหว่างการพยาบาลทางไกลกับสถานบริการสุขภาพในชุมชน สถานการณ์ความต้องการในสังคม ปัจจุบันสังคมไทยเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสุขภาพ โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์และคุณแม่หลังคลอดในพื้นที่ชนบท ดังนั้นพวกเราจึงเล็งเห็นความสำคัญของบริการ Tele-nursing เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เช่น ปัญหาการเดินทางไปโรงพยาบาลที่ห่างไกล ผู้รับบริการจำนวนมากที่ไม่สามารถเข้าถึงการดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ปัญหาการขาดระบบเฝ้าระวังและประเมินผลความเสี่ยงที่ทันท่วงที การสนับสนุนด้านจิตใจ การให้ความรู้ด้านสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีสารสนเทศทางสุขภาพและการพยาบาล สมาร์ทโฟนแอปพลิเคชัน ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับพัฒนาการทารกในครรภ์พร้อมคำแนะนำด้านสุขภาพ แพลตฟอร์ม Tele Home Care ช่วยให้หญิงตั้งครรภ์บันทึกระดับน้ำตาลในเลือดผ่านแอป บริการโทรปรึกษากับพยาบาล ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในด้านการวิจัยการพยาบาล 1. ศึกษาผลของบริการ Tele-nursing ต่อความรู้และพฤติกรรมการดูแลตนเองของหญิงตั้งครรภ์ในไตรมาสแรก 2. วิจัยการยอมรับหรืออุปสรรคในการใช้แอป 3. ประเมินประสิทธิผลของการให้คำปรึกษา Tele-nursing ต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือด และผลสุขภาพแม่และลูก 4. ศึกษาความพึงพอใจและการปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ป่วยต่อการรักษาด้วยระบบดิจิทัล 5. ศึกษาผลการติดตามทางไกล ต่อการจัดการภาวะความดันโลหิตสูงหรือเบาหวานที่เกิดในไตรมาสสุดท้าย 6. ศึกษาผลของการติดตามดูแลทางไกลต่อภาวะซึมเศร้าหลังคลอด และคุณภาพชีวิตของมารดา ข้อดีของการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีสารสนเทศทางสุขภาพและการพยาบาล ช่วงก่อนคลอด ลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน มีระบบแจ้งเตือนนัดหมาย เพื่อลดการพลาดการตรวจครรภ์ที่สำคัญ เพิ่มการเข้าถึงองค์ความรู้ที่ถูกต้อง มีแบบประเมินสุขภาพจิต เพื่อคัดกรองความวิตกกังวล ช่วงขณะคลอด มีระบบ AI ที่ช่วยให้คำแนะนำเบื้องต้นเมื่อเจ็บครรภ์ สามารถเชื่อมต่อกับ wearable device แล้วส่งข้อมูลไปยังพยาบาลผดุงครรภ์ได้ ลดความล่าช้าในการช่วยเหลือฉุกเฉิน ช่วงหลังคลอด สนับสนุนการให้นมแม่แบบออนไลน์ มีระบบติดตามอาการตกเลือดหลังคลอด มีโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายและจิตใจหลังคลอด สร้างเครือข่ายชุมชนออนไลน์ ให้แม่หลังคลอดพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์
4. ข้อดีเชิงระบบสุขภาพ ลดความแออัดในโรงพยาบาล ประหยัดค่าใช้จ่ายและทรัพยากร ช่วยให้การจัดการผู้ป่วยในระบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น สนับสนุนการดูแลเชิงป้องกัน มากกว่าการแก้ปัญหาเมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อน 5. ข้อดีเชิงการเรียนการสอน งานวิจัย พัฒนาวิชาชีพ เป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่สำหรับการวิจัยด้านการพยาบาลและสุขภาพแม่และเด็ก สนับสนุนการเรียนรู้แบบ Simulation และ Case Study สำหรับนักศึกษาพยาบาลผดุงครรภ์ เพิ่มบทบาทพยาบาลในด้าน Digital Health และ Innovation ทำให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ช่วยสร้างหลักฐานเชิงประจักษ์เพราะมีข้อมูลที่บันทึกอย่างเป็นระบบ 6. ข้อดีเชิงนโยบายและสังคม ลดความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่ห่างไกล ช่วยให้หน่วยงานสาธารณสุขมีเครื่องมือกำหนดนโยบายและวางแผนงบประมาณ สร้างความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบสุขภาพ ข้อควรระวังของการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีสารสนเทศทางสุขภาพและการพยาบาล 1. ด้านความปลอดภัยทางคลินิก เช่น ความถูกต้องของข้อมูลสุขภาพ ความเสี่ยงจากการประเมินผิดพลาด หรือภาวะฉุกเฉิน 2. ด้านเทคโนโลยีและระบบ ความเสถียรของระบบ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ต มาตรฐานการเชื่อมต่อ และการบำรุงรักษาและอัปเดต 3. ด้านความเป็นส่วนตัวและจริยธรรม ข้อมูลสุขภาพแม่และทารก เป็นข้อมูลอ่อนไหว ต้องเข้ารหัสและเก็บตามมาตรฐาน PDPA หรือ HIPAA สิทธิของผู้ป่วย ผู้ใช้ต้องได้รับข้อมูลครบถ้วนก่อนยินยอม การใช้ AI หรือแชทบอทต้องโปร่งใสและมีการควบคุมโดยบุคลากร 4. ด้านบุคลากรการพยาบาลและการปฏิบัติงาน ภาระงานเพิ่มขึ้นหากมีผู้ใช้แอปจำนวนมาก ทักษะดิจิทัลของพยาบาลต้องได้รับการอบรม ความสัมพันธ์เชิงมนุษย์ การดูแลแอปอาจลดความผูกพันและความเห็นอกเห็นใจ 5. ด้านผู้ใช้บริการ ความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล ความเข้าใจผิด ผู้ใช้บางรายอาจตีความข้อมูลจากแอปผิด ความแตกต่างด้านภาษาและวัฒนธรรม 6. ด้านผลกระทบระยะยาว การพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป อาจทำให้ผู้หญิงบางคนไม่มั่นใจที่จะตัดสินใจเอง ค่าใช้จ่ายและความยั่งยืน แอปต้องมีการลงทุนพัฒนาและบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง หากขาดงบประมาณอาจหยุดชะงักได้ การเก็บข้อมูล Big Data ไม่มีระบบป้องกัน อาจถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์และละเมิดสิทธิได้ 7. ด้านกฎหมายและนโยบาย กรอบความรับผิดชอบต้องระบุชัดเจนหากเกิดความผิดพลาด มาตรฐานการรับรองแอปสุขภาพต้องผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข การใช้ข้อมูลเพื่อวิจัย หากนำข้อมูลไปใช้ต้องขออนุญาตจากผู้ใช้และมีคณะกรรมการจริยธรรมกำกับ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 1. การเก็บและใช้ข้อมูล ข้อมูลสุขภาพ ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนทุกครั้ง ต้องแจ้งวัตถุประสงค์การใช้ข้อมูลชัดเจน ห้ามนำข้อมูลไปใช้นอกเหนือจากวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้ 2. การเปิดเผยและการส่งต่อข้อมูล หากข้อมูลต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาล แพทย์ หรือบุคลากรอื่น ต้องได้รับการขออนุญาตจากเจ้าของข้อมูล การส่งข้อมูลออกนอกประเทศ ต้องมั่นใจว่าประเทศนั้นมีมาตรการการคุ้มครองข้อมูลที่เพียงพอ 3. การจัดเก็บและความมั่นคงปลอดภัย ข้อมูลในแอปต้องมีการเข้ารหัสทั้งขณะจัดเก็บและขณะส่งต่อ ต้องมีการกำหนดสิทธิการเข้าถึง หากเกิดการรั่วไหลของข้อมูล ผู้ควบคุมข้อมูลต้องแจ้งสำนักงานคณะกรรมการการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และเจ้าของข้อมูลภายใน 72 ชั่วโมง 4. สิทธิของเจ้าของข้อมูล หญิงตั้งครรภ์ที่ใช้แอปมีสิทธิในการรับรู้ข้อมูลครบถ้วน สิทธิในการถอนความยินยอม สิทธิขอเข้าถึงและคัดลอกข้อมูล สิทธิขอให้ลบข้อมูล 5. ความรับผิดชอบของผู้ควบคุมข้อมูล โรงพยาบาลหรือผู้พัฒนาแอป ถือเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ต้องมีนโยบายความเป็นส่วนตัวที่โปร่งใส ต้องแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หากละเมิดอาจมีโทษทางแพ่ง อาญา และทางปกครอง